สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาดูบัตรหน้างานวันนี้นะฮะ 99 บาทนะครับ ปากทางบ้านคีรี บ้านคีรี ตำบลโคกไทย อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โอ้ย ฮอดหม่องล้างรถ เราก็จะได้ล้างรถกันนะครับ วันนี้ สถานที่จัดงานมื้อนี้ครับ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ ผู้จัดเฮากะขายโต๊ะนะครับ 120 โต๊ะ โต๊ะละ 3,000 นะครับ แล้วก็บัตรแข็งบ่ มีบัตรแข็งพร้อมนะครับ โอ้ ได้หม่องจอดดีแท้ว่ะ วันนี้ก็ไม่มีที่นอนนะครับ ไม่มีที่พัก ไม่รู้ว่าจะนอนยังไง หรือแบบไหน ห้องน้ำกะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันใส่รถมาให้นะครับ วันนี้กลุ่มเมฆก็เกาะกันเป็นกลุ่มนะครับ ช่วงนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ ฝนจั่งใดมันตกตามต้องฤดูกาลอยู่แล้วครับ เขาไม่เรียกว่าฝนนะครับ เขาเอิ้นว่าอะไร หนู ไป ปูสาดข้างล่าง วันนี้ที่นอนมี ไม่มีนะครับ แทบช็อก หม่องนี้พ่อเขาเฮ็ดหยังบ่ เขาต้องยับออกติ เฮ้ย ว่าสิปูสาดนอนกับ อุ้ย ตรงนั้นมีที่จอดรถด้วยเด้
แต่ว่ารักแท้ไหม ไปนอนหาบนะ เออ กลับมา คนลาวเนี่ย
สถานที่กว้างขวาง กว้างขวาง กว้างแฮง กว้างจนคิดยาก ว่าสิยับรถออก ไปจอดพุ่น ย่างไปเบิ่งก่อน สุดยอดครับ โอ้ย บรรยากาศ มันมีข้าวฟรีกินบ่นี่ อ๋อ เพิ่นคือล็อกตรงนี้ไว้ อันนี้เป็นอิหยังเป็นเรือนคนบ่ แทบช็อกครับ
รถเป็นหยังอีกนี่
บ่มีฮอดหม้องสิอยู่บัดนี้ โอ้
ผู้ใช้ตัวนี้
บ่เขาเจ้าสิเอาอั่นแนวกินมาเฮ็ดนี่
พูด
ใช่
โกดัง มีไฟมีหยัง จอดอยู่โกดัง
โกดัง
พอมาจอดถ่ายคลิป นี่โกดังทางนั้น
นี่ต้นนี่พระ
ห้องหันสามห้อง3 4 5ว่าง
3 4 5
ไปเปิดให้แล้ว
แต่มันแดด
เอายาวไปนอนนั่นแหละ บ่แดดหรอกแต่มันอับ
มีพัดลมบ่
มันเป็นห้องคืออับ
ห้องเก่าเนาะ
ทันได้ไปเมืองอยู่หากแตกท่า
ถ้ามันเป็นห้องเก่ามันอัพโหลด
เอาติ
เอาไปก่อยหมอดก่อน
กูว่าอยู่ เบน
อืม
อันเฮาได้แวะห้องน้ำบ่
เออ
แวะแต่ ไม่ได้แวะเอ้า เพราะต้นคือว่าฮอดแล้วว่ะหางานบ่เห็น
เออ
หางานบ่เห็นคือไสยายเฮากำลังลงจากเขาปากเนาะ ต้นมันแซงออกไปยามใดวะ
เออ
เลยโทรหา ไอ้แทบดูน้ำหลังกูแท้
<laughs>
ซื่อๆนี่แหละ
อยู่น้ำลัง20 โล
พูดนะ
ก็ว่าอยู่
เอาอันนั้นเขาเจ้าขายข้าวบ่น่ะ
ก็ปักหมุดไปตัวทีบเนาะไปปักไปตั้ง
นี่ก็ถามด้วยนี่ถามคนได้จังหูนี่
ไปปักไปตั้ง
ท่านบ่ถามบ่หูเด้อ
เรียกว่ากับปักลงใกล้ๆแล้ววะสถานีตำรวจ
ท่านบ่ถามบ่หูเลย
ผม
เพราะว่ามัน
บ่มีหมุดคือกัน
เฮาก็แนมหาแต่สี่แยกเนาะ
เออ
มันบ่มีเด้
บ่มีหมุดคือกัน
สะพานอยู่จังซี่แหม
แม่น
แต่ขันมาตาม GPS ก็มาถืออยู่
มันต้องอ้อมกลับรถมาพี้ตั้งว่าไกลไหม
แม่ถ้าคนส่งให้ถืออยู่
เวทีอยู่ทางนี้
รถบัสเป็นหยังนี่
หึ เวที
ขนาด
เวทีทางนี้
ขนาดหุ่นมาพี่
บัตรหน้างาน 3,099 หมดแล้วเหลือหน้างานแล้วก็โต๊ะละ120โต๊ะละ 3,000 120โต๊ะหมดแล้ว
อหย่างบันนะ
เพิ่นได้แล้วเนาะคุ้มแล้ว
3,000
บัตรละ 3,000 โต๊ะหนึ่ง
โอ้มันโต๊ะ
120โต๊ะหมด
มี
มีโต๊ะ
แล้ว
โต๊ะจีนบ่
จีน
ผมเป็นโต๊ะจีนโต๊ะกินเบียร์โต๊ะเอ็มโต๊ะนี่แหม
อ๋อ
จองไว้หมดแล้ว
บัตร VIP ว่าต่อไป
คือหมายความว่า ซื้อโต๊ะแถมเบียร์อะไรประมาณนี้ไง
อ่า
โอ้ซื้อโต๊ะแถมเบียร์โอ้ดังเลยวะ
กับข้าวพร้อมเนาะ
ไม่มีไม่น่ามีอาจจะมีกับแก้ม
เอา
ลูกชิ้นนู่นนี่นั่นแค่นั้นแหละ
ป๊าดซื้อตั้งว่า3,000บ่มีกับข้าว
ปวดโทษ
แต่ค่ายตัวเขาก็ได้ค่าหมอลำแล้วหรอวะ ก็คือชิวๆล่ะหน้างาน300,000ล่ะได้ล่ะ
ห้องทองแล้ว
บ่เฉพาะบัตร99 บาท 3,000 ใบขายแล้ว
ปาดขายบัตรแข่งได้พร้อม
แล้วก็โต๊ะอีกต่างหากเด้แล้วก็หน้างานอีกต่างหากบัด
โต๊ะอีกต่างหาก หน้างานอีกต่างหากอันนี้มาเอากำไรไปนี่
กำไรได้แล้วตั้งแต่3,000แล้ว
เก็บกำไรมาแลง เออบ่กลับมาเก็บเอาอีกนะ
เออ
ตอนนี้เรียบร้อยเลย
ตอนนี้ตัวหมองเงินบ่มีอันหมองจอดจักหน่อยแรงๆก็สิจังสิหนีจักหน่อยกันนี้ล่ะเขากางโต๊ะแล้วก็สิออกไปทางพุ่น
จอดฟังคุณ
โอ้สู
แม่นเพราะว่าหลังเวทีอยู่พุ่นหม้องจอด
ไปจอดหม้องโรง <laughs> หม้องเขาเจ้าล้างรถเดี๋ยวว่าจำท่าจอดล้างรถ
จอดตั้งคุณกับไปหาลีลีเลาะๆแลๆทั้งมุม
แม่นแม่นแม่น
มันมีมุมบ่
มาหอดก่อนก็เจ้าไล่โลด
พูด ไปบ้านคงใหม่พูด
ฮะ
สิจอดผมไหน
จอดไกลๆ
ขนาดกว้างๆก็ได้ มันถึงไล่ตลอด
เนาะบ่มีฮอดหม้องสิอยู่
รถบัสเป็นหยัง
เป็นหยังอีกรถบัสคันใดบัด จะมานักดนตรีอีกเดะ
รถป๋าลัดน้ำมันบ่ลงครับ
โอ้
น้ำมันหมดถึงน้ำมันบ่ลง
น้ำมันบ่ลงน้ำมันเบิด
มันอยู่ไกลเมืองบ่
ไกลอยู่สิไปไส
ไกลอยู่ได้อยู่นี่
เป็นเขาหินซ้อนอยู่ดิ
สิไปไส
ไปไส นอนรีสอร์ทตัวเนาะ
บ่
เออ
อิหยังเกาะ
เออหารีสอร์ทเด้อ
หารีสอร์ท เบียร์
ไกลนี่แหละ
โอ้เข้าใจแล้วเป็นอาจารย์บาจะคุยบ่แข็ง
ไปยัง
อีภาคนี่คุยชิบหายเลยมันนั่งใกล้กู
มาอาบน้ำ
ผมบ่ทันลาบิลีแล้ว
อุ้ย ห้องน้ำก็บ่มีบัดนี้
เพื่อใจเป็น
เป็นหยังแม่งว่าแม่งมีจังไรช่วงนี้
เป็นหยัง
หีเหม็น
โอ้
แม่นตอมหีหีงัวหีควายนี่แหม
โอ้
จะไปเบิ่งในฟาร์มตอมหีงัวหีควายแม่งมี
โอ้เฮ็ดไปเว้าไป
เกลียดค่ะ
อ้าวกูไปเลี้ยงควายแต่ตะกี้กูกระจกเบิ่งอยู่เนาะ
โอ้
รับบ่ได้ หีมาหีควาย
คนแบบนี้คือรับบ่ได้
เหี้ยฮะ
บ่ได้ตัวคนบ่แข็งก็บ่รับบ่ได้ตัว
ขอบคุณการติดตามครับ
โอ
เดี๋ยว
้
สวัสดีครับเดี๋ยว
เบิ่งเรื่องหีก่อน
เดี๋ยวโอ้ยพอแล้ว
เอาเรื่องหีก่อน เอาอีนี่เลยช่วงนี้ช่วงอันควายกินหญ้าอยู่ป่ามันตอมหีงัวหีเหม็น
เออ โอ
หีเหม็นช่วง้นี้คือโอ้ยคุยหลายเหี้ย
โอ้
หรือ
โอ้ กะสิเฮ็ดอยู่ โอ้ยเนาะ
อ่ะกูขอคลิปเรียวนะ
เอาพ้อคลิปต่อไป